สวัสดีนะครับวันนี้ผมจะมารีวิว เจ้าคันดำคันนี้นะครับ มันคือ อะไรนะครับ มันคือเจ้า Mercury นะครับ1951นะครับ Mercury คันนี้ สเกลนะครับ1:24นะครับ คันนี้หนักมากครับ หนักมากเป็นเหล็กทั้งคันเลยนะครับเหล็กทั้งคันเนาะ ครับ แม็กสวยด้วยนะครับ แม็กสวยเลยนะครับ ยางเนาะยางนี่เป็นไม่ใช่พลาสติกครับเป็นยางนะครับ หุ้มกับแม็กเลยนะครับ คันนี้ สวยมากนะครับสวยมาก กระโปรงหลังเปิดได้นะครับกระโปรงหลังเปิดได้ มีอะไรอยู่ข้างใน ไม่มีนะครับ โอเค โปรงหลังเปิดได้แล้วก็ เนี่ยนะครับโปรงหน้าก็เปิดได้ครับ กระโปรงหน้านี่จะเห็นเครื่องยนต์เลยนะครับเห็นเครื่องยนต์เลย นี่นะครับ อาจจะมืดหน่อยนะครับมืดไฟผมไม่พอเนาะ ตอนนี้สเกล1:24เลยนะครับถือว่าคันใหญ่เลยนะครับ สามารถติดต่อ ใต้ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ใต้คลิปได้เลยนะฮะ ติดต่อต่อรองราคากันได้นะครับเดี๋ยวผมตั้งไว้ ใต้คลิปนี้นะครับ โอเคสำหรับการรีวิว เจ้าคันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ